สวัสดีครับผมแซมพันไม้ถ้าพูดถึงรั้วบ้านหลายคนก็จะนึกถึงรั้วไม้แล้วก็รั้วเหล็กแต่สำหรับใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติคลิปนี้ผมได้ทำคลิปรวบรวมต้นไม้สำหรับทำรั้วบ้านไว้บังลมบังแดดบังฝนแล้วก็บังสายตาจากคนภายนอก จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ
หนึ่ง ต้นเทียนหยดเป็นไม้พุ่มขนาดกลางมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรแต่กิ่งก้านเยอะตั้งแต่โคนจดปลายยอดกิ่งมีลักษณะลู่ลงพื้นและมีหนามตามกิ่งประปรายใบออกเรียงสลับตรงข้ามเป็นคู่ใบเป็นทรงรีปลายแหลมโคนมนขอบใบเป็นฟันเลื่อยเล็กน้อยมีผลเล็กสีส้มมาพร้อมกับดอกสีสดใสบานสะพรั่งสวยงามทุกฤดูมีทั้งสีขาวและสีม่วงปลูกง่ายมักขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดสามารถปลูกได้ในดินทุกชนิดแต่จะชอบดินร่วนปนทรายมากที่สุดทนร้อนได้ดีเหมาะกับการปลูกในที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวันเพราะเป็นต้นไม้ชอบแดดเหมาะกับการจัดสวนเมืองร้อนเช่นเมืองไทย สอง ต้นสนไซเปรสต้นไม้ที่มีหลากหลายสายพันธุ์แต่ที่นิยมนำมาปลูกเป็นแนวรั้วจะมีลักษณะเป็นพุ่มโตไวสามารถสูงได้ถึงเจ็ดสิบเมตรขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ลำต้นหุ้มด้วยเปลือกสีน้ำตาลเป็นเกล็ดขนาดเล็กใบมีสีเขียวหรือสีเขียวอมน้ำเงินมีผลขนาดเล็กรูปกรวยขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำและการเพาะเมล็ดชอบดินทรายหรือดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีดูแลด้วยการหมั่นรดน้ำวันละสองครั้งเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำมากและไม่ควรรดจนแฉะเกินไปนอกจากนี้ควรตัดแต่งกิ่งสัปดาห์ละสองครั้งก็จะช่วยให้พุ่มเป็นทรงสวยและกระตุ้นการแตกยอดใหม่ออกมา สาม ต้นไทรเกาหลีเป็นหนึ่งในต้นไม้จัดสวนที่นิยมนำมาทำรั้วต้นไม้มากที่สุดเพราะไทรเกาหลีจะมีใบที่หนาทึบสูงเต็มที่ได้ ห้าถึงหก เมตรลำต้นแข็งแรงสามารถนำมาปลูกเรียงกันให้เป็นแนวรั้วก็ได้ลักษณะทั่วไปไทรเกาหลีเป็นพืชในตระกูลไทรลำต้นมีสีน้ำตาลปนเทาใบสีเขียวเข้มลักษณะใบเรียวยาวและกลมมนคล้ายหยดน้ำมีรากฝอยงอกออกมาตามกิ่งเช่นเดียวกับไทรทั่วๆไปและที่สำคัญเป็นต้นไม้ไม่ค่อยผลัดใบจึงง่ายต่อการดูแลวิธีปลูกให้นำกล้าที่แข็งแรงสมบูรณ์มาปลูกลงในดินร่วนโดยเว้นระยะห่างให้พอเหมาะถ้าต้นที่มีความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตรให้นำมาปลูกสองต้นในระยะ หนึ่ง เมตรกลบดินให้พูนรดน้ำปานกลางเช้าและเย็นอย่าให้มีน้ำขังโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวเน้นให้ต้นโดนแสงแดดบำรุงด้วยน้ำมะเขือเทศเล็กน้อยและหมั่นตัดแต่งกิ่งให้สวยงาม สี่ ต้นเข็มเป็นไม้ดอกที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะในดอกเข็มมีทั้งน้ำหวานที่ล่อตาล่อใจให้ลิ้มลองมาตั้งแต่เด็กๆอีกทั้งยังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในการเคารพบูชาครูผู้มีพระคุณอีกด้วยเพราะต้นเข็มมีลักษณะเป็นไม้ทรงพุ่มมีใบที่หนาทึบออกดอกเป็นรูปเข็มเป็นช่อเล็กๆมีหลากหลายสีด้วยกันจึงถูกนำมาปลูกเป็นแนวรั้วบ้านและยังเป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านมีสติปัญญาหลักแหลมเฉลียวฉลาดวิธีการปลูกนำต้นกล้าลงมาปลูกในหลุมดินร่วนรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกและแกลบกะระยะให้ต้นชิดๆกันเป็นแนวรั้วที่สมบูรณ์รดน้ำปานกลางสัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งชอบแสงแดดจัดและบำรุงด้วยปุ๋ยปีละหนึ่งครั้งเพื่อให้ออกดอกสวยงาม ห้า ต้นโมกเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางอีกชนิดหนึ่งที่เหมาะจะนำมาปลูกทำเป็นแนวรั้วบ้านเพราะจะมีกลิ่นที่หอมอ่อนๆฟุ้งทั่วไปทั้งบ้านสามารถสูงได้ถึง ห้าถึงสิบสอง เมตรออกใบเป็นทรงพุ่มสีเขียวเรียวยาวมีดอกเป็นสีขาวเป็นช่อและยังเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยป้องกันภัยสร้างความสุขกายสบายใจให้กับคนในบ้านวิธีการปลูกนำต้นกล้าลงมาปลูกในหลุมดินร่วนที่ผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักและขุยมะพร้าวเว้นระยะห่างระหว่างต้น สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรรดน้ำปานกลางเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอชอบความชื้นปานกลางและปลูกในพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรหรือจะปลูกกลางแจ้งก็ได้ หก ต้นข่อยเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสามารถพบได้ทั่วไปเลี้ยงง่ายดูแลไม่ยากสามารถนำมาปลูกทำเป็นรั้วบ้านก็ได้สูงได้ถึง ห้าถึงสิบห้า เมตรลักษณะเป็นทรงพุ่มลำต้นแข็งแรงมีใบที่หนาทึบออกดอกเป็นช่อมีสรรพคุณทางยาช่วยรักษาและบำรุงร่างกายขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำและการเพาะเมล็ดดูแลง่ายรดน้ำปานกลางสามารถเติบโตได้ในทุกสภาพอากาศให้มันตัดแต่งกิ่งก้านอยู่เสมอเพื่อให้เป็นแนวรั้วตามความต้องการ เจ็ด ต้นชาฮกเกี้ยนหากชื่อไม่ค่อยคุ้นหูให้ลองนึกถึงต้นไม้ริมถนนที่ถูกดัดเป็นรูปทรงต่างๆใบจะมีสีเขียวหนาทึบออกดอกสีขาวลำต้นสูงประมาณสองเมตรและสามารถนำมาดัดให้เป็นรูปทรงต่างๆได้จึงเหมาะที่จะนำมาปลูกทำเป็นแนวรั้วบ้านขยายพันธุ์ได้สองแบบคือการปักชำและการเพาะเมล็ดเมื่อได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์แล้วให้นำมาปลูกในหลุมดินร่วนที่สามารถระบายน้ำได้ดีรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกเว้นระยะต้นละหนึ่งคืบรดน้ำวันละครั้งหรือจะรดเมื่อดินเริ่มแห้งแต่อย่ารดจนแฉะเกินไปมันตัดแต่งกิ่งก้านอยู่เสมอเพื่อให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการ แปด คริสติน่า เป็นต้นไม้ชื่ออินเตอร์ นิยมนำมาจัดสวนและปลูกทำเป็นแนวรั้ว มีลักษณะเป็นพุ่มขนาดกลาง สูงได้ประมาณ สิบ เมตร มีใบสีเขียวหนาแน่นทั้งต้น ใบอ่อนจะมีสีแดง ช่วยสร้างบรรยากาศในสวนให้มีสีสัน ปลูกโดยการนำต้นกล้าที่แข็งแรง มาปลูกลงในหลุมดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี วางระยะให้เรียงต่อกัน เป็นรั้วที่ต้องการ รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง ถ้าเจอใบเหี่ยวให้ตัดทิ้งทันทีและบำรุงด้วยปุ๋ย เพียงเท่านี้ต้นก็จะแตกยอดใหม่ เก้า ต้นไผ่ หากใครที่อยากมีบรรยากาศในบ้านที่ดูสงบร่มเย็นให้ปลูกต้นไผ่เป็นแนวรั้วจะเหมาะที่สุดต้นไผ่จะขึ้นกอ ลำต้นจะเป็นข้อปล้อง และสูงเป็นพิเศษ มีใบสีเขียวเรียวยาว ช่วยบังแดดและบังลมได้เป็นอย่างดี มีหลากหลายพันธุ์ แต่ที่นิยมนำมาปลูกทำเป็นแนวรั้ว ได้แก่ ไผ่สีสุกไผ่เตี้ย ไผ่ป่า ไผ่น้ำเต้า นอกจากนี้ไผ่ยังถือเป็นไม้มงคลที่ช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภและความสำเร็จได้อีกด้วย ก่อนปลูกควรพรวนดินขึ้นมาตากประมาณสองครั้ง รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอก แล้วนำไผ่ลงมาปลูก กลบดินให้แน่น ใช้ฟางคลุมหน้าดินเพื่อเก็บความชื้นและป้องกันวัชพืช ดูแลรดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้แฉะในหน้าร้อน ส่วนหน้าฝนและหน้าหนาว ควรรดน้ำแต่พอดี สิบ ต้นอโศกอินเดีย มีความสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร มียอดทรงพุ่มพีระมิด ใบสีเขียวเรียวยาวและหนาทึบ ลำต้นแข็งแรง บังแดดบังลมได้เป็นอย่างดี จึงถูกนำมาปลูกทำเป็นรั้วบ้าน โดยนำต้นกล้าที่แข็งแรงมาปลูกตามแนวรั้ว เว้นระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ปลูกได้ในดินทั่วไป ดูแลรดน้ำปานกลาง แต่ถ้าอยู่ในช่วงหน้าแล้งควรรดน้ำมากกว่าปกติเพื่อป้องกันใบร่วง ชอบแดดจัดมันตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอ เพื่อควบคุมความสูงตามต้องการ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ พอจะมีต้นไม้ชนิดไหนน่าสนใจนำไปทำรั้วบ้านกันบ้าง เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาวัสดุสำหรับทำรั้วบ้าน แต่ยังนึกไม่ออกยังตัดสินใจไม่ได้ ที่จะใช้วัสดุชนิดไหน ก็ลองนำต้นไม้ทั้งสิบชนิดนี้ไปพิจารณาดูก่อน ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดถูกใจ สามารถแนะนำติชมกันได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ติดตามผมได้สองช่องทางที่เพจ Facebook และ YouTube ช่องแซมพันไม้ กดติดตามกันไว้แล้วพบกันใหม่กับผม แซมพันไม้ครับ